นะเสียด่างนะครับวันนี้เสียด่าง เสียด่างบางกอกน้อย ชื่ออะไรนะหมู่บ้านอะไรนะครับ หมู่บ้านอะไรนะ บ้านต้นเกตนะครับตอนนี้เราอยู่บ้านต้นเกต อำเภอเมืองประจวบนะครับ
อันนี้เป็นเป็นน้ำมันเลียงผาครับหลวงพ่อ อ่า น้ำมันเลียงผาครับ เป็นน้ำมันเลียงผาแท้มาจากกาญจนบุรีครับ
เอาผ้าออกจากหัวนะครับผ้าออกจากหัวแล้วถือไว้ สาธุครับสาธุ จับน้ำไหมครับยกได้ยกเลยน้ำยกยกเลยนะครับยกน้ำยกได้ยกเลยครับน้ำนะครับ ของที่จะถวายยกขึ้นมารอถวายเลยนะครับยกสูงสูงครับยกสูงสูง ยกสูงสูงเลยครับยกสูงสูง อ่าสองแพ็คนี่ซ้อนกันเลยก็ได้นะครับ สาธุครับ ยกครับยก ยกครับ อันนี้ซ้อนไว้เลยอันนี้คุณยายซ้อนไว้สองแพ็คซ้อนนะครับ แพ็คเดียวยกขึ้นมาเลย ซ้อนไว้ซ้อนไว้ซ้อนไว้ครับสาธุครับยกเลยครับยกเลยหลายๆแพ็คซ้อนไว้นะครับ จับน้ำครับจับน้ำ ยกครับแพ็คเดียวยกเลยยกได้ยกเลยครับแพ็คเดียวยกเลยนะครับยกรอเลยนะครับ ยกครับยกยกครับ ยกก่อนนะครับยกก่อนยกนะครับยกของถวายก่อนนะครับ อ่าคุณยายยกน้ำครับยกน้ำยกน้ำด้วยครับ ยกครับยกนะครับ ยกได้ยกเลยครับยกเลย ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำครับยกน้ำ ยกสูงสูงยกสูงสูงครับ <laughs> ยกครับยกยกครับยก ยกครับยกยกเลยยกของเลยนะครับยกของเลยเนี่ยนมยกด้วยนะครับยกนมด้วยนะครับสาธุครับ ผ้าเก็บเลยครับผ้าเก็บ นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้ไม่เป็นไรครับยืนไว้ครับสาธุครับ ยกครับยกยกเลยยกเลยยกรอเลยครับยกรอเลย มีหมวกถอดหมวกนะครับมีหมวกที่หัวถอดก่อนนะครับ ยกครับยกเลยยกเลยครับยกเลย ยกรอเลยครับยกรอเลย ยกครับยกยกเลยครับยกเลย ยกน้ำเลยครับยกเลยไม่ขวางครับ ขออนุญาตนะครับยอขออนุญาตนะครับ ยกได้ยกเลยครับน้ำยกเลย อ่ายกเลยยกสองแพ็คเลย ยกมือถือได้รูปนะครับยกน้ำได้บุญนะครับ ยกครับยกยกนมด้วยครับยกนมด้วย ยกนมด้วยครับ จับไว้นะครับจับน้ำไว้ ยกน้ำเลยครับสองแพ็คเลยยกสองแพ็คเลยครับ สาธุบุญครับสาธุบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับสาธุครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่สามสองสี่นะครับเส้นทางหมายเลขสี่ ยกของครับยกของขึ้นถวายนะครับ ไม่ต้องตามแล้วนะครับขออนุญาตปิดประตูก่อนครับขออนุญาตปิดประตูก่อนเลยครับ
นี่นะครับหลวงตาท่านพักที่นี่นะครับ
เหลือแต่พวกผมนะเข้า
ครับ ครับผมโอเคพี่ปิดเลยก็ได้ครับ
ปิดแล้วปิดเลยปิดเลย
ครับฮัลโหลจอดกัน
ให้ช้ากันนะครับ
ฮัลโหลจอดกัน ฮัลโหลจอดกัน
ครับผมเชิญ
จอดก่อน ปิดอะไร